สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milmilly Channel ค่ะ เย้ ก็วันนี้นะคะเราจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลวัคซีนที่ฉีดกับข้อมูลผู้ฉีดกันเลย ก็ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะมินไม่ได้ไปฉีดคนเดียวนะคะ แต่เพื่อนของมินไปด้วยค่ะ เย้ มีเพื่อนแล้วนะคะทุกคน เพื่อนของมินก็จะเป็นคนนี้เลยนะคะ คนเดียวกับคนที่มินเคยถ่าย vlog ด้วยกันนะคะ โอเคเดี๋ยวมินขอไปอาบน้ำก่อนนะ ก็ตอนนี้นะคะมินก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน สถานที่ที่มินจะไปฉีดนะคะ ก็คือสถาบันราชานุกูลนะคะ ถ้าใครจะไปฉีดเนี่ยจะต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเราจะได้ใบนัดมานะคะ แล้วพอเราได้ใบนัดนะคะ เราก็ไปเอ่อไปฉีดวัคซีนตามนัดที่เขาให้ในใบนัดเลยนะคะ การเตรียมตัวของมินที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือกินข้าวตามปกติเลยนะคะ แล้วก็กินน้ำตามปกติ แล้วก็เอ่อต้องนอนเยอะๆนะคะ เมื่อวานมินก็นอนตอนสองทุ่มนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยนอนประมาณสามทุ่มกว่าๆนะคะ ตอนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะคะ เราใส่เสื้อแขนสั้นประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบเปิด เปิด เปิดให้ฉีดได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อนเรามาแล้วนะคะทุกคน มันปวดแขนมากทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนมินก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ รู้สึกปวดตรงที่ฉีดนิดนึงนะ
เจ็บไหม น้องมินเจ็บไหม
นิดนึง ทุกคนเราได้นิทานมาด้วยนะ นี่คือของที่มินได้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือนิทานกับ เอ่อกำไล ตอนนี้นะคะมินก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบนัดเข็มสองวันที่ห้าเมษายนนะคะ ตอนนี้นะคะอาการของมินก็ รู้สึก หน่วงหน่วงแขนนิดนึงนะ ตอนนี้นะคะมินก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะทุกคน เย้ ก็หลังจากที่มินฉีดนะคะ ผ่านไปเป็นเวลา สี่ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะทุกคน อาการของมินเนี่ยก็จะเป็นแบบแค่ หน่วงแขนปวดปวดแขนตรงที่ฉีดอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้อยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้มิลลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย